สวัสดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า ห้อยสาย ห้อยสายกระติบข้าวจ้า ติบข้าว ฟักทอง ฟักทอง เฮาอั่นเย็บแล้วเฮามัดแล้วนะจ้า ห้อยสายให้ลูกค้า ตรงนี้เราก็บ่มัดเห็นนี่ดอกจ้า ให้เพิ่นแก้ได้ หาเพิ่นบ่มัก ก็ให้ชม มัดแล้วแล้วจ้า ใส่แล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นสั่งสิบหน่วยจ้า สั่งเนิ่นๆแหน่เด้อลูกค้าเอ้ย อย่าจะเอาด่วนคักหลายเฮ็ดนำบ่ทัน เพิ่นสั่งบ่หลายมื้อเด้อจ้า เป็นงานด่วน ข้างในก็จะเป็นสีขาวจ้า มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยจ้า บ่ออก บ่ออกกลิ่นข้าว มื้อนี้ก็อากาศหนาวคือเก่าล่ะจ้า อาบน้ำตะเว็น <laughs> อาบน้ำตะเว็นเอา เพิ่น เพิ่นสั่งสิบหน่วยก็ห้อยสายให้เพิ่นทั้งสิบหน่วยจ้า ไปฮอดก็ใส่ข้าวกินได้เลย โอ้ งามงาม แล้วล่ะจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบหน่วยจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะไปเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า